สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงจะมานำเสนอผ้าไหมไทยแท้ๆของภาคอีสานนะคะ เป็นงานที่ปานีตสวยงามมากๆนะคะ นี่ค่ะ ไหมไทยลายมัดหมี่คุณลูกค้าดูนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ ความหนาล่ะคะคุณลูกค้าขาผ้าเนื้อดีมากนะคะ ความหนาคือ2ตะกอนะคะ แล้วทีนี้คุณลูกค้ากังวลว่าฉันจะต้องมาตัดเองไหมไม่ต้องนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าดูก่อนนะคะ ผ้าพวกนี้เราตัดเย็บมาให้เรียบร้อยนะคะ เราอัดกาวอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยซับในข้างในให้คุณลูกค้าเรียบร้อย มีตะขอให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ มีตะขอทั้งข้างนอกข้างในนะคะ ที่เวลาเราใส่เดี๋ยวหญิงจะ ทำให้ดูเวลาเราใส่ง่ายๆค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าซื้อไปแค่นี้นะคะ แล้วคุณลูกค้าก็ใส่ตามไซส์เช่นอย่างนี้อยู่ข้างในนะคะ แล้วเราก็มาอีก นะคะ อันนี้ทำให้ดูก่อนนะคะ นี่ใส่ง่ายๆอย่างนี้แล้วก็จะเป็นทรงอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะสวยๆนะคะทำให้เราดูผอมเพรียวสวยมากๆนะคะ ดูอย่างหุ่นสิคะคุณลูกค้าขาทีนี้หญิงมีไซส์นะคะ คุณลูกค้าหญิงมีไซส์ตั้งแต่ 28 ไซส์เล็กๆมีค่ะคุณลูกค้า 28 จนถึงไซส์ 38 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าลองสอบถามเข้ามานะคะ เพราะว่าผ้าไหมเนื้อดีของเรานะคะ จะมีอยู่ไม่มากนะคะ ตอนนี้หญิงจะขอ เอาเป็นสีให้ดูก่อนว่ามีสีไหนมั่งนี่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ สีม่วงนะคะ วิบวับมากนะคะ เวลาเราออกงานขึ้นแสงหญิงจะบอกอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นแสงนีออนนะคะ หรือว่าจะเป็นแสงแดดสวยมากๆ อันนี้คือสีม่วงนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีแดงนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ เราเอาไปใส่สวยๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องรีดนะคะ อย่างที่หญิงบอกว่าอัดผ้ากาวมาเรียบร้อยนะคะ ราคานะคะคุณลูกค้าค่ะราคาอยู่ที่ 1,690 บาทนะคะ รวมส่งทุกอย่างค่ะ คุณลูกค้านั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลยนะคะ 1,690 บาท ส่ง EMS ส่งฟรีนะคะ 1-2 วันส่งเคอรี่ให้คุณลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Flash Curry พวกนี้นะคะ นี่นะคะจะให้ดู หรือว่าคุณลูกค้าต้องการที่ว่าจะจ่ายประทานโทษค่ะ คุณลูกค้าจะจ่ายปลายทางก็ได้นะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ก็เพิ่มเข้าไป 50 บาท เป็น 1,740 เนี่ยค่ะ อยากให้คุณลูกค้าได้ชมลายชัดๆ เดี๋ยวยังไงนะคะ หญิงจะอัปเดตในทางเฟซของหญิงนะคะ Facebook นะคะ Princess Jet Fashion นะคะ ยังไงเดี๋ยวหญิงจะขึ้นให้ดูอีกทีนี่นะคะ หญิงจะอัปเดตสีอัปเดตลายให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้หญิงโชว์ให้ดูก่อน นี่ค่ะ ลายสวยๆทั้งนั้น นี่ค่ะ ลายชัดๆค่ะ ลายชัดๆสวยๆยังไงสั่งหญิงมานะคะ โทรมาได้นะคะที่ 093-1988013 อีกเบอร์นะคะ 087-219-5678 นะคะ โทรเข้ามาหาหญิงนะคะ หญิงจะส่งให้ทุกอย่างส่งจริงค่ะ ยังไงเจอกันคลิปหน้ากับผ้าไหมสวยๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ